น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
Good morning, everyone.
Good morning, everyone.
We are Powerpuff Girls from Nitiwit
From School.
Hello, I'm Bubble หรือจะเรียกว่าอลินก็ได้นะ ตัวฉันน่ะเหรอรักสุขภาพและชอบ diet เป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะ
Hi, I'm Buttercup หรือจะเรียกเวเน่ก็ได้นะ เรื่องทดลองไว้ใจเรา
And me Blossom จะเรียกว่าข้าวหอมก็ได้นะ ตัวเราน่ะเหรอเป็นผู้หลงรักในขนมหวาน เรื่องกินน่ะบอกเราได้เลย และเรื่องอยากรู้อยากเห็นน่ะขอให้บอก
และพวกเราสามสาว Powerpuff Girl พร้อมที่จะพาทุกท่านไปไขข้อสงสัยทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการแสดง Science Show
Let's go to the show. Let's go.
นี่เธอเธอเธอหนังเมื่อวานน่ะสนุกสนุก
ใช่ใช่ใช่
แต่เสียดายไฟน่ะดันมาดับไปก่อนอดดูต่อเลย
นั่นน่ะสิหืมกลิ่นอะไรหอมจังเลยขอกินหน่อยได้ไหม
ได้สิ
Hey, why do you eat so much sweet? พวกเธอรู้ไหมฉันไปอ่านเจอข้อมูลของกรมอนามัยสาธารณสุขของช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เด็กไทยมีภาวะน้ำหนักเกินติด1ใน 3 ของอาเซียนเลยนะ
ตกลงเอฟมีเลยนะ ตอนนี้เราเริ่มเปิดกิจกรรมมากินผักผลไม้ลดคาร์โบไฮเดรตลงบ้างแล้ว
แต่ว่าที่เธอถืออยู่นั่นน่ะน้ำมันลูกชุบไม่ใช่หรอ
โดนจับได้แล้วเรา
Alright, alright แต่วันนี้ฉันมีวิธีการหลีกเลี่ยงการเป็นโรคอ้วนมาบอกด้วยนะ
อุ๊ยทำไงเหรอ
ก็อย่างที่เราเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาไง If you eat too much junk food, it makes us fat.
เดี๋ยว you must eat junk food.
จริงสิ junk food ก็อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายโค้กแฮมเบอร์เกอร์ and candy โห มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย
Those are my favorite. I love them.
บับเบิ้ลเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าอาหารชนิดไหนทำให้เราอ้วนได้บ้าง
If you wanna know, let's do some test.
ดีค่ะดี งั้นเราไปทำการทดลองกันเลยดีกว่า
ได้เลยได้เลยงั้นตามฉันมาเลยนะ
เธอจะพาพวกเราไปไหนเนี่ย
ก็นี้ไงมาถึงแล้ว งั้นก่อนอื่นฉันจะให้พวกเธอสองคนเทสารละลายในบีกเกอร์ที่หนึ่งลงไปในบีกเกอร์ที่สองก่อนค่ะ
เท
เทเลยค่ะ เทเลยนะคะ ค่ อยๆนะไม่ต้องรีบ
ค่อยๆเท
ได้ไหมเนี่ยค่อยๆนะคะ
ค่อยๆเทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ได้ไหมบอสซัม
ว้า
ว้า
วเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
วเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
ว่าแต่ทำไมบีเกอร์ของฉันยังไม่เปลี่ยนสีล่ะบับเบิ้ล
ไหนบัตเตอร์คัพลองเทกลับมาอีกรอบแบบช้าๆได้ไหมคะ ช้าๆนะบัตเตอร์คัพมันจะเปลี่ยนสีไหมเนี่ย
ฉันจะเทช้าๆให้
ช้าๆนะคะ ช้าๆนะบัตเตอร์คัพเธอไม่ต้องรีบ เธอนี่ก็ใจร้อนเหมือนกันนะบัตเตอร์คัพ
โอเค ฉันจะค่อยๆแล้วนะ
ค่อยๆนะ
ค่อยๆเทนะคะ
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องรีบนะคะ ว้า
ว้าวเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
วเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
ว่าแต่มันเปลี่ยนสีได้ไงคะเนี่ย
บัตเตอร์คัพบับเบิ้ลพวกเธอสองคนพอจะทราบไหม
ไม่ทราบ
ทราบค่ะ
ถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวบับเบิ้ลจะอธิบายให้ฟัง แต่ตอนนี้บับเบิ้ลต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับบับเบิ้ล
ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อย แถมการแสดงของเธอยังสนุกอีกด้วย
งั้นพวกเธออยากรู้ไหมว่าเธอปฏิกิริยาทั้งสองอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยากรู้อยากรู้
การทดลองที่ 1 การทดลองของบอสซัมบีเกอร์แรกคือน้ำแป้งสุก ส่วนบีเกอร์ที่ 2 คือสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ เมื่อนำสารละลายทั้งสองมาผสมกันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีแบบเป็นสีน้ำเงินเข้มโดยทันที ซึ่งปัจจุบันเราใช้สารละลายไอโอดีนมาทดสอบอาหารประเภทแป้งนั่นเองค่ะ
ว่าแต่สารละลายในบีเกอร์ของฉันคือสารอะไรเหรอบับเบิ้ลทำไมถึงเกิดปฏิกิริยาช้าจัง
การทดลองของบัตเตอร์คัพบีเกอร์แรกคือน้ำแป้งสุก ส่วนบีเกอร์ที่ 2 ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะ นั่นก็คือสารละลายไอโอดีนผสมกับวิตามินซียังไงล่ะ พอเมื่อเราเอาสารทั้งสองตัวมารวมตัวกันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีแบบเป็นสีน้ำเงินเข้มโดยทันที แต่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มช้ากว่าปกติหน่อยนะ เนื่องจากผลปฏิกิริยาไอโอดีน cross reaction นั่นเอง
What is iodine cross reaction?
What a good question ปฏิกิริยาไอโอดีน cross reaction เกิดจากการที่เราได้ใส่สารละลายไอโอดีนไปผสมกับวิตามินซีที่เราเตรียมไว้โซโมทำให้สารละลายไอโอดีนกลายเป็นไอโอไดน์ที่ไม่มีสีทำให้โซโมเห็นสารละลายในบีเกอร์นี้เป็นสีใสยังไงล่ะ ส่วนอีกบีเกอร์หนึ่งนั้นได้นำน้ำแป้งสุกไปผสมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์พอเมื่อเราเทผสมลงกันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาไอโอดีน cross reaction ขึ้น จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับปริมาตรของสารแต่ละตัวค่ะ
I got it มันเป็นแบบนี้นี่เอง
โดยในชีวิตประจำวันเรามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ทั้งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ช้าและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เร็ว เช่นการกร่อนของโลหะ การเปลี่ยนสีของเนื้อ ผลไม้ และข่าวที่เพิ่งออกมานะคะ นั่นก็คือโกดังพลุดอกไม้ไฟระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
อัตราเร็วของการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะขึ้นอยู่กับปัจจัยของสิ่งแวดล้อมสินะไม่ว่าจะเป็นชนิดของสารตั้งต้น อุณหภูมิ ตัวเร่งปฏิกิริยา
ใช่แล้วล่ะ อย่างเช่นถ้าเราวางอาหารนี้ไว้ในอุณหภูมิที่สูงก็ทำให้เกิดการเน่าเสีย แต่ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นหรือใส่สารกันบูดก็ทำให้เกิดการเน่าเสียได้ช้าลงค่ะ ทีนี้บอสซัมรู้แล้วใช่ไหมว่าจะ สามารถทดสอบอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นองค์ประกอบได้อย่างไร
ก็พอเข้าใจนะ แต่ถ้าบ้านของเราและบ้านของผู้ชมไม่มีสารละลายไอโอดีนล่ะบับเบิ้ล
เราสามารถทดสอบโดยใช้
ใช่
เบตาดีนนั่นเองค่ะ
ฮะเบตาดีนเนี่ยนะมันเอามาทดสอบได้เหรอบับเบิ้ล
ได้สิบอสซัมงั้นเรามาทำการทดลองกับน้ำแป้งสุกกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะเธอพกเบตาดีนด้วยเหรอเนี่ย
ฉันก็ว่านะฉันขอหาแป๊บหนึ่งนะ
จะมีไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้กับเธอ
นี่ไงนี่ไงฉันพกมาด้วยล่ะ
โอเคงั้นเรามาทำการทดลองกันเลยดีกว่า
ได้เลย ค่อยโล่งอกไปนะ ดีนะที่ฉันพกมาด้วย
จ้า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  ต้องคนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว ว้าว เปลี่ยนสีแล้วล่ะ เห็นไหมแสดงว่าเบตาดีนสามารถนำมาทดสอบอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นองค์ประกอบได้ด้วยล่ะ เพราะว่าในเบตาดีนนั้นมีสารละลายไอโอดีนอยู่นั่นเอง
โอเคเลย ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราจะสามารถรู้ได้ยังไงว่าอาหารชนิดไหนประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตบ้าง แล้วต่อไปนี้บอสซัมจะเลือกทานให้ดีนะ
จ้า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 
ว่าแต่ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยบอสซัมเห็นศาสตราจารย์ยูโทเนียนทำการทดลองอะไรก็ไม่รู้อยู่ ดูซีเรียสมากเลยเราแอบไปดูกันดีไหม
Let's go.
I don't know this is but crazy ฉันเห็นศาสตราจารย์ยูโทเนียนไปเอาสารเคมีในห้องเก็บสารทดลองไปดูกันเถอะ
Hurry up, Buttercup, follow her. ห้องทดลองของศาสตราจารย์ยูโทเนียนน่าแพงเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเหนื่อยหมดแล้ว โอ้โหห้องทดลองของศาสตราจารย์ยูโทเนียน Have a lot of chemical material.
I saw some chemicals on the table. What is that?
I know that พวกเธออยากรู้ไหมว่าสารละลายพวกนี้เมื่อทำปฏิกิริยากันจะเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้อยากรู้
งั้นเราแอบทดลองกันเถอะก่อนที่ศาสตราจารย์ยูโทเนียนจะกลับมา
ว่าแต่สารละลายมันมีตั้งสองตัวสารละลาย A และสารละลาย B แล้วเราจะต้องเทไหนก่อนดีล่ะ
นั่นสิบัตเตอร์คัพอย่าไปเทสารมั่วนะ เดี๋ยวระเบิดขึ้นมาจะเป็นเรื่องเอา
เดี๋ยวเราจะเทสารละลาย A แล้วตามด้วยสารละลาย B พวกเธอช่วยจับตามองกันด้วยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Wait, no, Blossom มันจะระเบิดระเบิด
ถ้ามันระเบิดเธอจะทำยังไงเธอจะทำจริงๆหรอ ไม่นะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลัวเหมือนกัน เธอมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เจ้าก้อนสีดำๆ Where it come from? แล้วมันลอยขึ้นได้ยังไง
นั่นสิหมายความว่าบอสซ่าต้องคงปลุกเจ้าก้อนปริศนาสีดำนั้นขึ้นมาเลย
แล้วพวกเธออยากรู้ไหมว่าเราปลุกก้อนปริศนาสีดำนั้นขึ้นมาได้ยังไง
อยากรู้อยากรู้ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
เมื่อเรานำน้ำตาลเทลงในกระบอกตวงแล้วตามด้วยกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกจะทำให้ปฏิกิริยาดีไฮเดรชันของน้ำตาลซูโครส ซึ่งการเกิดก้อนสีดำนั้นมาจากการระเหยของน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ เนื่องจากการเกิดความร้อนขึ้น ปฏิกิริยาดีไฮเดรชันของน้ำตาล เมื่อน้ำตาลถูกดึงน้ำออกจะมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนขึ้นในสมการ น้ำที่ถูกดึงออกจากน้ำตาลนั้นจะทำให้กรดซัลฟิวริกเจือจางลง และเมื่อเกิดพลังงานคายความร้อนจึงเผาไหม้คาร์บอนเป็นก้อนสีน้ำตาล เมื่อน้ำระเหยไปจึงเห็นก้อนสีน้ำตาลเป็นก้อนสีดำที่มาจากคาร์บอนนั่นเองค่ะ
I got it.
Got it มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วกรดซัลฟิวริกสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไงบ้างคะ
เราสามารถนำมาใช้ในกระบวนการโรงงานอุตสาหกรรม เช่น การผลิตปุ๋ย รวมถึงการนำไปใช้เติมแบตเตอรี่รถยนต์ และยังสามารถใช้ในการบำบัดน้ำเสียได้
เห็นข้อดีแบบนี้กรดซัลฟิวริกก็มีข้อควรระมัดระวังด้วยไหมนะ
หากกรดซัลฟิวริกสัมผัสผิวหนังโดยตรงอาจทำให้ระคายเคืองอย่างรุนแรง ผิวหนังไหม้ได้ หากกระเด็นเข้าตาอาจทำให้ตาพร่ามัวถึงบอดได้ หากสูดดมเข้าไปอาจเกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อที่เป็นเมือกเกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรงของโพรงจมูก ดังนั้นใครที่จะใช้กรดซัลฟิวริกอย่าลืมระมัดระวังอันตรายกันด้วยนะคะ เรามาทำการทดลองอีกรอบกันเลยดีกว่า
นี่เธอจะทำอีกแล้วเหรอ
ใช่ฉันว่าพอแล้ว เฮ้ย What is it
ฉันทำสารหกนิดเดียวเอง
งั้นเราก็รีบไปกันก่อนเถอะก่อนที่ศาสตราจารย์ยูโทเนียนจะกลับมา
นี่พวกเธอกลับมาก่อน พวกเธอทำหกก็ต้องช่วยกันเช็ดสิ รีบไปหาผ้ามาเช็ดเร็ว
นั่นไงนั่นไงศาสตราจารย์ยูโทเนียนตากผ้าอยู่ตรงนั้น
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปเอามาเอง
รีบๆเลยนะ
เช็ดเลยเช็ดเลยรีบๆเช็ดเร็ว
เอ๊ะแล้วถ้าผ้าของศาสตราจารย์ยูโทเนียนเลอะหมดแล้วเนี่ย
เราต้องรีบทำลายหลักฐานนะ เดี๋ยวจะโดนศาสตราจารย์ยูโทเนียมดุเอา
พวกเธอไม่ต้องร้อนรนกันไป พวกเราก็แค่สะบัด
หาแค่สะบัดเนี่ยนะ
เชื่อฉันสิสะบัดเลย สะบัดเลยสะบัดแรงๆอีก
มันจะออกจริงๆเหรอบัตเตอร์คัพ
เชื่อฉันสิ พวกเธอทั้งสองคนต้องช่วยใจฉันนะ
โอเค
ถ้ามันไม่ออกอ่ะ เธอก็ต้องไปตลาดไปซื้อผักกับฉันนะ
ได้เลย สะบัดเลยค่ะ
ลูกนี้ฉันรีบใส่ไปก่อนดีกว่า นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาต้องไปไดเอทแล้วสินะ
จ๋า
จะออกไหมเนี่ย
เชื่อฉันสิสะบัดต่อไป ตอนสร้างเธอสะบัดแรงมากเลย ถูกใจฉันสุดๆ
ขอบคุณจ้า
ว้าวสีมันหายไปได้ยังไงกั
หายได้ไงกันก็เมื่อวานที่เธอสองคนแอบไปดูหนังกันศาสตราจารย์ฉันไปทำการทดลองนะสิ
น
การทดลองอะไรหรอ
ก็ผ้ามหัศจรย์โลหะกรันยองไง
อ๋อ
อ๋อ
ผ้ามหัศจร
ผ้ามหัศจรรย์
รย์
ใช่แล้วล่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ
เราแค่นำน้ำยาล้างเล็บมาอ๋อ
อ๋อ ก็น้ำยาล้างเล็บที่เธอบอกฉันวันนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วนำมาผสมกับผงขมิ้น แล้วก็คนด้วยให้เข้าด้วยกันแล้วนำผ้าไปจุ่มไว้แล้วตามไปตากไว้ให้แห้งแล้วช่วยไปตากให้ฉันหน่อยนะ
ฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ฉันไปชนฝาล่ะ
นั่นน่ะสิแล้วสารที่ออกไปมันคือแอมโมเนียนี่นา
ใช่แล้วล่ะแอมโมเนียสามารถเกิดปฏิกิริยากับผงขมิ้นได้
อ๋อ
อ๋อผ้าเลยเกิดการเปลี่ยนสี
ผ้าเลยเกิดการเปลี่ยนสีนี่เอ
ใช่แล้วล่ะงั้นเรามาลองฉีดสเปรย์แอมโมเนียกันเลยดีกว่าเพราะจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของผ้าผืนนี้ไงล่ะ
ง ได้เลย ว้าว เปลี่ยนสีจริงๆด้วย เป็นสีเดียวกับตอนแรกเลย
งั้นพวกเราก็แค่สะบัดเหมือนตอนแรกสินะ
ใช่แล้วล่ะสะบัดเลย
ได้เลย ฉันสะบัดแล้วเนี่ย
สะบัด
ฉันก็ว่าทำไมวันนั้นน่ะเธอพูดถึงยาตามในสมุนขมิ้นบ่อยๆ มันเป็นแบบนี้เอง
แหมก็ต้องมีบ้างแหละล่ะ
กว่าเธอจะยอมบอกฉันนะ
เธอรู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่รู้ไม่รู้แต่ฉันก็สงสัยอยู่ดีนะ ว่าสีมันหายไปได้ยังไง
ก็แอมโมเนียเนี่ยมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เมื่อเราสะบัดมันออกไปก็ทำให้แอมโมเนียระเหยออกไปด้วย สีจึงหายไปพร้อมกับแอมโมเนียไงล่ะ
จากที่ทำการทดลองมาแล้วแอมโมเนียคืออะไรเหรอครับ
แอมโมเนียคือสารเคมีชนิดหนึ่งที่ประกอบด้วยธาตุไนโตรเจนหนึ่งอะตอมและธาตุไฮโดรเจนสามอะตอม แอมโมเนียถือว่าเป็นก๊าซและมีพิษ สามารถกัดกร่อนวัตถุบางชนิด แอมโมเนียนิยมซึ่งเราสามารถสัมผัสของแอมโมเนียได้ถ้ามีความเข้มข้นต่ำ
ถือว่าแอมโมเนียเนี่ยเป็นสารที่อันตรายเหมือนกันนะ
ใช่แล้วล่ะ ถ้าหากแอมโมเนียมีความเข้มข้นมากกว่า 5 ppm และสูดหายใจเข้าเพียงเล็กน้อยอาจทำให้น้ำตาไหลและอ่อนที่กระตุ้นหัวใจขั้นรุนแรง ซึ่งสามารถทำให้เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวได้ง่าย
น่ากลัวจังเลย แต่ว่ามีโทษก็ต้องมีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยเราคงไม่ได้ยินชื่อมันบ่อย
มีสิแอมโมเนียนิยมนำไปใช้อย่างกว้างขวางในโรงงานอุตสาหกรรมย้อมผ้า ยาเส้นใยสังเคราะห์ ปุ๋ย วัตถุระเบิด และนิยมนำไปใช้ในวงการแพทย์สำหรับสูดดมแก้อาการวิงเวียนศีรษะ
ๆ ว้าว น่าสนใจมากๆเลยงั้นคราวหน้าพวกเราจะไม่แอบไปดูหนังแล้วล่ะ
ไว้คราวหน้าก็ชวนฉันด้วยละกันงั้นเรามารีบเก็บกวาดกันก่อนเถอะ
โอเคเลย
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนนิธิวิทย์ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ And thank you for watching. Goodbye.
ค่ะ